สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยส่วนผสมต่อไปนี้ถ้าเราผสมเองเราจะใช้แม่ปุ๋ย เอ็น พี เค อัตราเท่าไหร่นะครับปุ๋ยสูตรนั้นก็คือ สามสิบ สิบ ยี่สิบ นะครับปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากยูเรีย ห้าสิบหกจุดเจ็ดสอง กิโลกรัมนะครับใช้แม่ปุ๋ย สิบแปด สี่หกศูนย์ ให้ฟอสฟอรัส ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ กิโลกรัมใช้แม่ปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ให้โพแทสเซียม ประมาณ สามสิบสามจุดสามสาม กิโลกรัม ผสมกันแล้วนะครับถ้าได้ร้อยกิโลก็ไม่ต้องเติมตัวเติม ถ้าขาดหนึ่งร้อยกิโลนอกนั้นเป็นสารตัวเติมนั่นเองนะครับแต่ส่วนนี้ไม่ขาดผสมแล้วได้ร้อยกิโลเลยนะครับ
พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับถ้าจะผสมปุ๋ยสูตรต่อไปนี้คือ ยี่สิบห้า ห้า ยี่สิบเอ็ด จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจาก สี่สิบศูนย์ จำนวน ห้าสิบ กิโลกรัมใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจาก สิบแปด สี่สิบหกศูนย์ จำนวน สิบจุดแปดเจ็ด กิโลกรัมใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจาก ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ จำนวน สามสิบห้า กิโลกรัม ผสมกันแล้วไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลนอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง
พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ด สี่ ยี่สิบสาม จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจน จากยูเรีย สี่หกศูนย์ จำนวน สี่สิบสองจุดสองสี่ กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจาก สิบแปด สี่หกศูนย์ จำนวน สิบแปดจุดเจ็ด กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ จำนวน สามสิบแปดจุดสามสาม กิโลกรัม ผสมกันแล้วไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลนอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับถ้าจะผสมปุ๋ยสูตรต่อไปนี้ เราควรใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัมนะครับปุ๋ยสูตรนั้นก็คือ สิบห้า เก้า ยี่สิบห้า นะครับ ปุ๋ยสูตรนี้เราใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ จำนวน สามสิบสาม กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัส สิบแปด สี่หกศูนย์ จำนวน ยี่สิบ กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียม ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ จำนวน สี่สิบสอง กิโลกรัม บวกกันแล้วไม่ครบ หนึ่งร้อย กิโลกรัมนอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับถ้าจะผสมปุ๋ยสูตรต่อไปนี้ ปุ๋ยสูตรนั้นก็คือ สิบห้า เจ็ด สามสิบ ควรใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม อันดับแรกเราจะใช้ปุ๋ยไนโตรเจนจาก สี่หกศูนย์ศูนย์ คือปุ๋ยยูเรีย เพื่อได้ธาตุไนโตรเจนจำนวน สามสิบสาม กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ย สิบแปด สี่หกศูนย์ เพื่อให้ได้ฟอสฟอรัสจำนวน สิบหก กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เพื่อให้ได้โพแทสเซียมจำนวน ห้าสิบ กิโลกรัม บวกกันแล้วถ้าไม่ถึงร้อยนอกนั้นคือสารตัวเติมนะครับหรือฟิลเลอร์ที่เราเรียกนั่นเอง